สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ResDev Channel นะฮะวันนี้นะฮะเราจะมาแกะกล่องรีวิว Realfit C สอง Magic Light โฟร์ in วัน นั่นเองนะฮะตัวนี้นะครับเป็นสายชาร์จนะครับผมจากทาง Realfit ที่รองรับชาร์จเร็วสูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ วัตต์กันเลยทีเดียว โดยตัวนี้ผมสั่งมาเป็นสีม่วงนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างไรอันนี้เรียกว่าแกะถุงดีกว่านะครับผมสายชาร์จจากทาง Realfit นะครับนี่นะครับแกะออกมานะครับตัวสายนะครับจะเป็นสีม่วงจริงๆแล้วเขามีอีกสองสีนะครับแต่มันหมดนะครับผมผมก็เลยได้สีม่วงมาแบบนี้นะฮะหลายๆคนเห็นแล้วก็คงจะงงว่าอ้าวแล้วทำไมสั่งซื้อมาแล้วมันเป็นแค่นี้เล่าจริงๆแล้วมัน โฟร์ in วัน นะ โฟร์ in วัน คืออะไร โฟร์ in วัน คือหัวชาร์จนั่นเองนะฮะ โดยตัวนี้หลายๆคนอาจจะเห็นนะครับว่าหัวมันมีค่อนข้างมีขนาดค่อนข้างจะใหญ่แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับเป็น Type A นะครับอีกด้านหนึ่งเป็น Lightning เห็นไหมครับแต่เรามี Android นะครับ Android ใช้ตัว Type C ทำอย่างไรได้บ้างล่ะ ดึงแค่นี้ครับ เพียงเท่านี้นะครับคุณก็จะได้ตัวสายชาร์จ Type C เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับถือว่าง่ายมากๆเลยนะครับก็แค่เพียงถอดเข้าถอดออกตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับเวลาจะใส่ก็แบบนี้เลยนะครับเราก็จะได้เป็นหัว Lightning ที่เอาไว้ชาร์จ iPhone ได้นะครับหรือว่าพอร์ตที่เป็น Lightning นั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครจะใช้ Type C แล้วก็ดึงออกเป็น Type C เลี้ยวอีกฝั่งหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้ตัว Type A แบบนี้นะครับคุณเป็น Type C to Type C เพียงคุณดึงออกมานะครับแบบนี้คุณก็จะได้ Type C to Type C เรียบร้อยนะครับคุณก็ไปชาร์จ พี ดี เอาได้เลยแบบนี้เลยนะฮะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับคุณสามารถใช้หัวไหนก็ได้ผมบอกเลยว่าแค่สายเส้นเดียวนะครับครบหมดแล้วนะครับผมก็คือชาร์จได้ทุกอุปกรณ์แล้วเพราะว่าก็มี iOS กับ Android แค่นั้นนะครับผมคุณก็ชาร์จได้ทั้งคู่นะฮะโดยตัวนี้นะครับรองรับการชาร์จได้ถึงสองร้อยสี่สิบวัตต์กันเลยทีเดียวนะฮะยังไม่พอนะครับนอกจากจะเป็น โฟร์ in วัน แบบนี้แล้วนะครับตัวนี้ยังมีความสวยงามนั่นก็คือตัวไฟนะครับจริงๆแล้วตัวอ้วนๆกลมๆน่ารักตรงนี้นะครับจะมีไฟด้วยเวลาเราเสียบสายนั่นเองนะฮะและลักษณะสายจะเป็นสายสีม่วงมีความหนาเป็นสายยางๆแบบนี้นะฮะและบอกเลยว่ามันจะไม่พันกันนะครับแบบนี้นะเห็นไหม ลักษณะสายจะหนาๆแบบนี้มีความแน่นแน่นอนนะครับนี่มีความแน่นแน่นอนนะฮะตัวนี้ก็นอกจากต่อกับตัวอะแดปเตอร์แล้วก็ต่อกับคอมพิวเตอร์อะไรงี้ก็ได้เช่นกันนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันดีกว่าว่าตัวนี้จะเป็นยังไงอันดับแรกนะครับผมจะลองใช้ ซี ทู Lightning นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าการเสียบ Lightning จะสามารถใช้งานได้ไหมไปดูกันเลย และนั่นก็คือการเสียบ Lightning นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาลองเสียบแบบหัวปกติกันบ้างดีกว่านะครับ พอดีว่าผมมีหัวอะแดปเตอร์นะครับของทางเสี่ยวมี่นะครับหกสิบเจ็ดวัตต์ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะวิ่งเต็มหรือเปล่านะครับ ก็คือผมจะเสียบ Type A นะ ไปตัว Type C นะครับ เดี๋ยวลองดูกัน หลังจากที่เราเสียบตัว Type A นะครับ เข้ากับอะแดปเตอร์แล้วนะครับ ผมเราก็จะได้ไฟแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นใครเป็น Lightning นะครับ เราก็เสียบแบบนี้เลย นี่เห็นไหมครับว่าตัวไฟนะครับจะวิ่งนะครับ ตรงนี้นะครับคล้ายๆ breathing นะ breathing นะครับ ผมก็เป็นแบบค่อยๆเปลี่ยนไป ค่อยๆเปลี่ยนไปแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมอ่าอันนี้ก็จะเป็น Lightning นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะใช้ Type C แล้วก็ถอดออกนะครับ มันก็จะมีไฟแค่ตรง Type C เท่านั้นนะครับ ผมแล้วก็ให้เรานะครับลองเสียบกับตัวสมาร์ทโฟนของเราได้เลยนะครับ นี่นะจิ้มลงไปนะครับ วิธีการเสียบนะครับ ผมถ้าเกิดเราเสียบข้างล่างนี้เราจะนอนมือถือไม่ได้นะครับ ให้เราเสียบงานขึ้นแบบนี้นะครับปึ๊บนี่นะครับ เพียงเท่านี้เลยนะครับ เราก็ได้มีเทอร์โบชาร์จแบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถเสียบและใช้งานได้เลยนะครับ มันก็จะมีไฟแบบนี้นะ เห็นไหมไฟสวยงามเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับอ่ามันก็จะมีไฟขึ้นนะครับ ก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะ นี่นะครับ วิธีการนะครับที่ผมตั้งมันขึ้นเพราะว่าเวลาวางมันก็จะวางได้แบบนี้นะครับผม แต่ถ้าเกิดเราหงายมันก็จะไม่ได้นั่นเองนะ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ถอดออกนะครับ เสียบเข้าง่ายๆเลยนะครับ ก็สามารถเสียบได้ทั้ง Android และ iOS นั่นเองนะครับผม ก็ถือว่ามีความสวยงามนะครับผม แล้วก็นอกจากที่เราจะเสียบกับสมาร์ทโฟนได้แล้วนะครับ เราก็ยังสามารถเสียบกับตัวคอมพิวเตอร์ของเราก็ได้นะครับ ที่เป็น Type C หรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถเสียบได้เช่นกันนะ นี่นะครับ สายมีความแน่นหนาแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะ เพราะมันรองรับไฟได้สูงนั่นเองนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ